ออกรถพันเดียวจบไม่เก็บเพิ่มกับ Mitsubishi Xpander ตัว หนึ่งจุดห้า Cross ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดสองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนถูกตลอดสัญญาเพียง เก้าพันหกร้อย บาทเท่านั้น เลขไมล์น้อยมากเลยตัวนี้อยู่เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแคปหน้าจอมาให้ไวจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อฝ่ายขาย แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการออกรถพันเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ออกรถพันเดียวไม่เก็บเพิ่มนะ ตัวโฉมใหม่ล่าสุดที่เราได้มาเรียบร้อยแล้ว เป็นตัว Cross นะครับ หนึ่งจุดห้า Cross ที่มีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ฐานยกสูงขึ้นมาจากรถของ Xpander ปกตินะโอ้โหสวยๆแบบนี้นะ เป็นสีส้มกุญแจ key smart ก็มาให้นะ นี่ชุดบันไดมาให้หมดเลยรอบคันเลยนะจัดหนักจัดเต็มโป่งมา roll bar ก็มาให้พร้อมด้านหลังนี่โอ้โหเป็นไง ชุดแต่ง Xpander Cross โอ้โหโคตรหล่ออ่ะสวยมากเลยสีส้มนะสวยๆเลยนะตัวนี้โอ้โหดูน็อตฝาท้ายไม่มีขยับขอย้ำเลยว่าตัวนี้ไม่มีชนเลยนะ ด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนี่กว้างขวางมากเลย เป็นตัวรถเจ็ดที่นั่งใครมองหาอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้โอ้โหโคตรสวยโคตรสุดเลยนี่โอ้โหออกจากศูนย์นะคุ้ม